อ่านะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงสายๆแบบนี้กันต่อนะครับทำให้โซเชียลเนี่ยลุกเป็นไฟเลยก็ว่าได้นะครับโอ้โห อดีตกองหลังเนี่ยชี้ว่าเมสซี่เนี่ยไม่ดีพอเล่นให้กับทีมใหญ่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะมาเปิดประเด็นแบบนี้อีกแล้วนะครับ แดนนี่มิลส์นะผมอดีตปราการหลังของทีมลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยทำเอาสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยร้อนลุกเป็นไฟแลบเมื่อออกความคิดเห็นว่าเลโอเนลเมสซี่เนี่ยดาวยิงทีมปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยอยู่ในช่วงขาลงถึงขนาดไม่ดีพอที่สมควรได้เล่นให้ทีมระดับ top six ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนะครับโอ้โหพูดขนาดนี้เลยนะครับ มิลส์เนี่ยอดีตแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษครับในวัย สี่สิบห้า ปีเนี่ยซึ่งเคยค้าแข่งกับแมนซิตี้เขาเนี่ยได้เรียกรถทัวร์ครับมาจอดเต็มหน้าบ้านของเขาครับเมื่อแสดงทัศนะว่าเมสซี่เนี่ยสตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาวัย สามสิบห้า ปี มีฝีเท้าที่ตกลงไปเยอะนะครับและไม่คู่ควรที่จะเล่นให้กับทีมในกลุ่ม top six ของลีกอังกฤษนะครับ มาฟังกันหน่อยนะครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยคุณสมควรดึงเลโอเนลเมสซี่มาร่วมทีมหรือเปล่าน่าจะไม่นะ มินนะผมเอ่ยกับทอล์กสปอร์ตเมื่อวันที่ หก กรกฎาคมนะครับก็คือเมื่อวานนี้หลังถูกสอบว่าเมสซี่เนี่ยดีพอที่จะค้าแข่งให้กับแมนซิตี้ลิเวอร์พูลหรือแมนยูหรือไม่นะครับ แมนซิตี้เนี่ยไม่ลิเวอร์พูลไม่สเปอร์ไม่รู้ผมไม่คิดว่าพวกเขาเนี่ยควรเซ็นสัญญาเมสซี่นะมินส์เนี่ยย้ำครับแม้จะยกย่องเมสซี่ว่าเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นและเหนือกว่าทั้งคริสเตียโนโรนัลโดและก็โยฮันครัฟก็ตามนะครับ อย่างไรก็ดีครับความคิดเห็นของมินส์เนี่ยทำเอาทวิตเตอร์เนี่ยร้อนเป็นไฟครับเนื่องจากคนส่วนใหญ่เห็นต่างจากการทวิตแสดงมุมมองที่ต่างกันเรามาฟังความคิดเห็นของฝั่งแฟนบอลกันหน่อยที่ดูทวิตนี้แล้วมันค่อนข้างที่จะโอ้โหไม่ตรงกับความคิดเห็นของเขานะเขาบอกว่าแน่นอนนะว่ามันอาจไม่ใช่เรื่องซีเรียสบางทีนะอาจเป็นกรณีของแมนซิตี้แต่เขาสมควรเดินเข้าสู่ทีมสเปอร์ได้สบายๆและอีกคนก็บอกว่านี่คือการแสดงมุมมองในเกมฟุตบอลที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ยินมานะฮะมันก็บอกความคิดเห็นนี้โง่มากนะมันน่าจะทำให้เขาเนี่ยโดนไล่ออกไปเลยนะบางคนก็บอกว่าแดนนี่มินส์เนี่ยไม่ใช่ครึ่งหนึ่งของนักฟุตบอลในยุคนี้เลยเมสซี่เนี่ยเล่นให้กับทุกทีมได้ในโลกสบายๆนะฮะ นี่คือการเปรียบเทียบเมสซี่กับเควินเดอบรอยน์ในฐานะหมายเลขสิบเขาเทียบกันได้กับมิดฟิลด์ตัวรุกชั้นยอดแต่คุณบอกว่าเขาเนี่ยไม่เหมาะสมกับทีมมันน่าหัวเราะมากยกเว้นซิตี้เนี่ยที่มีกองกลางที่ดีที่สุดในโลกเขาจึงทำให้มิดฟิลด์คนอื่นๆต้องนั่งข้างสนามอ่ะ อันหนึ่งครับซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยพ่อค้าแข้งสัญชาติฟ้าขาวอย่างอาร์เจนตินาครับเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์เจ็ดสมัยมีผลงานที่น่าผิดหวังกับแชมป์ลีกเอิงนะครับผมในซีซั่นแรกของเขาหลังย้ายมาจากบาร์เซโลนาด้วยการยิงไปสิบเอ็ดประตูในทุกรายการด้วยสำหรับเมสซี่นะครับโอ้ไปบอกว่าเมสซี่เนี่ยไม่เหมาะเล่นให้กับทีมบิ๊กซิกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษพูดออกมาได้ยังไงครับเนี่ยโอ้โหทุกคนคิดเห็นในคอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยสำหรับอ่าคราวนี้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงสายๆครับสวีดัสสวัสดีครับ